แม่บ้านบ้านที่นี่มีเยอะไหมครับ
บ้านแบบนี้กะ
ครับ
มันก็เหลืออยู่หนึ่งหลังนี่สองของแม่น้อย สามหลัง ถ้าบ้านทรงนี้นะ
ครับ
อืม บ้านทรงตัวนี้มีเห็นสามมีสามหลัง
แต่เมื่อก่อนมีเยอะไหมครับ
เมื่อก่อนมีเยอะกันแล้วก็พอตกเป็นห้องลูกห้องหลานอย่างเงี้ยพอลูกหลานเปิ้นตีเปิ้นมีสตางค์อีเนาะ
ครับ
เปิ้นก็ขายไปหรือว่าลื้อมาแปลงบ้านใหม่เอียกะเนาะ
เป็นบ้านทรงไม้บ้านปูเป็นปูนบ้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เจ้าเป็นบ้านปูนไปเหียอีกะ
อ๋อ
แต่ถ้าไพ่บ่มีสตางค์เถื่อเปิ้นก็ ละไปอย่างเงี้ยอยู่ไปตามสภาพ
ครับ
เนี่ยเนี่ยบ้านสังเกตพอบ้านสมัยก่อนเนี่ยเปิ้นเปิ้นบ่มีห้องน้ำข้างบนอ่ะ
ครับ
เพราะเมื่อก่อนคนมีวินัยในการเข้าห้องน้ำเพิ่นเข้ามาเจ้าเตือนเดียว
บ่มี เออแล้วเปิ้นมีไกด์สมัยก่อนเนาะมีแจ่งหัวปุ่น
เออในการเนาะ เนาะเพิ่นเพิ่นบ่ใจ
อ่า บ่ใจมีติดบ้านนะ
บ่บ่บ่ใจบ่เดียวว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวเข้าบ่ใจเพิ่นจะเข้ามาเจ้าเตือนเดียวอะ
เออแล้วเมื่อคืนเปิ้นก็บ่ลุกเนาะ
บรรลุครับ
ครับอืม
เออแม่น แล้วก็เปิ้นที่สุมาเลยเปิ้นที่เข้าวัน
ครับ
ลูกเจ้ากับก่อนนอนเอี่ยสมัยก่อนเนาะ
ครับ
แล้วก็ห้องครัวสมัยก่อนที่เยกินมันก็มีจานเนาะมีจานเฮือนเปิ้นก็เยะบนหั้นเลยอ่ะ
ครับ
เออเป็นอย่างนั้น
อ๋อ
อยู่ละละอย่างบ้านคนหลุ่นมาถึงหลุ่นลูกลูกคนใดที่เปิ้นมีเงินเปิ้นก็ ลื้อเฮียเปิ้นก็มาแปลงบ้านใหม่แปลงบ้านที่ทันสมัยที่มีห้องน้ำในตัวเอี่ย
ครับ
แล้วบ้านไหนที่คงสภาพอีคือเปิ้นบ่มีฐานะเนาะบ่มีสตางค์เปิ้นก็
อ๋อ
อยู่ไปอย่างอี้
ครับ
พอแปลงบ้านไปเดี๋ยวมันก็อู้เงินเป็นล้านๆนะเนาะ
ครับครับ
อ่าวัสดุแปลงก็ มือก็แปลงเอี่ย
อืม เพราะที่นี่ยังคงอนุรักษ์บ้านเก่าไว้เยอะ
มีเยอะจะมี ที่หันแต่บ้านอื่นนี่เปิดยังตกแต่งอันนี้อันนี้คือบ่มีการตกหลังนี่นะ
คือใช้อยู่จริงโดยที่ไม่ต้องไม่ได้ทำอะไรเลย
บ่ได้ตกแต่งสักอย่าง ไม่ได้ทำอะไรเลยหลังเนี้ย หลังอื่นอย่างอย่างบ้านเจนวยอ่ะอันเนี้ยเปิดยังมาแปลงบอลลูนนั่นเนี่ย
ครับ
เนาะเปิดยังมาแปลงใหม่ ทันสมัยแล้วมันมีห้านหลังบ้านป้าน้อยเนี่ยรู้จักป่ะ
ครับ
ป้าน้อยไอ้ใจฮะนะ
ครับ
อันน่ะอันน่ะเปิดก็มาตกแต่งใหม่เนาะ
อื
เปิดห้องนี่ก็รีโนเวทเนาะ
ม รีโนเวทใช่ครับ
ไปรีโนเวททางหลัง แล้วมีตีบ่ได้ตกแต่งเลยก็มีบ้านปลัดเลยเป็นนี่เห็นซ้อยมีเห็นหลัง
ครับ
บ้านปลัดเห็นหลังตีบ่ได้ตกแต่ง คือทางฐานะทางการเงินเปิ่นบ่ให้มีเปิ่นก็อยู่อย่างอันเนี่ยอยู่แบบนั้นไปเลยเอกอะ
ครับ ครับ
อยู่แบบ แบบแบบสมัยโบราณเนี่ยอยู่อย่างอันไปเลย
ครับ ครับ